อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันกับตัวแทนของ FaZe Clan จริงๆ เราคุยกันมาแล้วแหละที่ไทยแต่วันนั้นอ่ะไม่เหงาเท่านี้
ใช่ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมวันนั้นไม่เหงาเท่านี้ ตอนแรกมีแวมไพร์เซอร์เซีย
มีเฮล
เฮล
ใช่แล้วก็เฟสแคน
ใช่ไหม FaZe Clan ไปไปมามาเหลือแค่ทีมคุณทีมเดียว เอาจริงๆถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมที่ที่เหลือทีมคุณทีมเดียวที่มาเพราะจากวันนั้นอ่ะคุณก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนี้
ก็ ใช่ครับ
ว่าว่าว่าจะได้มากลับกลายเป็นมั่นใจแวมไพร์มากกว่าด้วยซ้ำ
ใช่
เซอร์ไพรส์ไหมที่
ก็ก็เซอร์ไพรส์ครับ มันมันไม่เคยเหลือทีมไทยทีมเดียวมา World พี่ปกปกติทุกปีมันต้องมีทีมเอ้ยมีสองทีมสามทีมอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ใช่นี่เหลือเหลือทีมเดียว
แล้วคิดไหมว่าแบบเฮ้ยหรือว่ามันเป็นแบบ <coughs> นิมิตหมาย เป็น FaZe Clan มาทีมเดียว
มันอาจจะเขียนมาแล้วก็ได้
แต่มันอาจจะเขียนมาแล้วก็ได้ใช่ไหมเฮ้ยพูดพูดถึงพูดถึงรอบก่อนหน้านี้หน่อยที่ก่อนที่คุณจะมา
ใช่
World เนี่ย ตอนนั้นคุณก็ยังไม่ชัวร์ว่าว่าว่าจะได้มา World หรือเปล่า ตอนนั้น
อ๋ออ๋อใช่ใช่ครับถ้าถ้าในตอนนั้นจากจากผ่าน
อ่า
group stage มาแล้วก็คือยังไม่มั่นใจแล้ว
อืม ยังไม่มั่นใจ เหลืออีกสองรอบที่ต้องเล่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นอะวางแผนยังไง แล้วแล้วแล้วเราคิดไหมว่าจะเป็นเราแค่ทีมเดียวที่แบบไปเล่นใน Survivor ไปเล่นใน Last Chance
เราเราก็ไม่ได้คิดครับจนวันที่เรานั่งเครื่องบินจากไทยไปมาเลเพื่อที่จะมาแข่งต่อ
อืม
อ่าแล้วเราก็เชียร์แวมไพร์จนแบบว่าจนแบบจนเท้าอะถึงโรงแรมคือรู้ผลแล้วว่าแวมไพร์ไม่ได้ไป
อ่า โอ้คือ
คือคือเท้าถึงโรงแรมปุ๊บอะเราก็เราก็เดินไปดูคะแนนกับ staff ที่เขานั่ง
พวกพวกผมลุ้นขนาดไหนอะพี่
ใช่
stream กันยังไม่จ่ายยังไม่บอกมาเพราะว่ามันเป็นแบบ
อ่า อ่า
delay ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า
โอ้ผมไม่เห็น staff นั่งอยู่ผมเดินไปถามก่อนเลย
อ๋
ใช่
อ
ว่าแวมไพร์เป็นไง
ขอเขาดูคะแนน
อันนั้นคือสิ่งแรกที่คุณ
เรียบร้อย
landing ที่มาเลแล้วไปถามก่อน
ใช่ใช่ว่าเชียร์เชียร์แบบว่าอยากให้เข้าไปอยากเข้าไปด้วยกันใช่ใช่จะได้จะได้แบบไปแข่งรอบต่อไปด้วยกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเหลือทีมไทยทีมเดียวก็นั่นน่ะเนาะศูนย์รวมอะนะ
จะได้มานี่ด้วยกัน อ่า อืม อ่า ศูนย์รวมทุกคนตอนนี้จับตาดูอยู่ที่คุณ
ศูนย์รวม โอ้โห เม้มเลย
อ้าวแล้วพอพอรู้ว่าอ่ะอย่างแรกคือคุณรู้แล้วว่าไม่เหลือใครละ
อือฮึ
ไม่เหลือใครแล้วเหลือแค่ FaZe Clan ตอนนั้นเตรียมตัวยังไง ทั้ง Survivor Stage Last Chance Stage
เออเราพยายามปรับในสิ่งที่เรายังเข้าไม่ได้กับการแข่งอะพี่ปรับในการเล่นของตัวเองมากกว่าเพราะว่า
อืม
ส่วนมากแล้วที่เราพลาดกันเราพลาดด้วยการเล่นของตัวพวกเราเอง
อ่า
ใช่แล้วก็ปรับปรับได้บ้างไม่ได้บ้างก็ถูๆไถๆแบบเหมือนหลับหลับเกือบจะหลับแล้วกลับมาอีกเงี้ย
อ่าเกือบเกือบเกือบที่จะไม่ได้มาเล่นเหมือนกัน
ใช่
ต้องใช้ว่าฟอร์มโดยรวมของ FaZe Clan ตอนนั้น อยู่ในขั้นที่เรียกว่าแย่เลย key ที่ทำให้แบบ comeback กลับมาได้ เกือบแบบเนี่ยอย่างที่โค้ชบอกเกือบหลับแล้วกลับมาได้เนี่ยคืออะไร
เหมือนโชคชะตาอยากให้เข้ามากกว่าพี่เพราะว่าอย่างในเกมสุดท้ายนั้นอ่ะ
อืม
มันมันมีแบบว่า ที คิว อ่ะมาดักรอเราหน้านอกเมืองใช่เกมโกงตายนั่นคือ
เกมโกงตาย เกมโกงตาย
ที คิว อ่ะมาดักรอเราข้างหน้าเมืองในทางที่เราจะ move แต่ว่าตอนนั้นอ่ะผมอ่ะสั่งให้ move ไปอีกทางหนึ่งก่อนก่อนที่จะถึงเกมสุดท้ายอ่ะเกมรองสุดท้ายเกมที่ห้ามั้งผมก็คุยกับน้องว่าเนี่ยมันเกมท้ายละคือถ้าถ้ายังกังวลเรื่องอะไรอยู่อ่ะถ้ามึงยังไม่มั่นใจในเรื่องอะไรอยู่มึงทิ้งไปเลยเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้เราเราเล่นเราเล่นแบบให้เต็มที่ที่สุดเลยจะได้ไม่ต้องเสียอะไรเรา
อ่า คือถ้าตกรอบอย่าเสียดาย
ใช่
ตอนนั้นอ่ะพอคุณได้ได้ keyword นั้นมาว่าเล่นแบบไม่ต้องเสียดายแล้ว ตอนนั้นคุณยังไง
ที่ทำให้ทีมมันดีเพราะว่า mood โดยรวมด้วยแหละครับเพราะว่าแต่ละคนไม่มี
อืม
mood ที่ว่าตัดพ้อหรืออะไรเงี้ยครับถึงจะมีแบบว่า
อ๋อ
เหมือน feel เหมือนทะเลาะแต่เราไม่ได้ทะเลาะแต่มันไม่แค่ถกเถียงครับ
อ่าเพื่อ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 ที่จะแก้ไข
แต่โดยรวมคือเราเราฮิวกันตลอดอะครับ
อ่า
มันเลยแบบพอจะหลับแล้วก็กลับมาตลอดเงี้ยครับ
Survivor Stage ตอนนั้นต้องใช้คำว่าโกงตายกลับมา
ใช่
ได้ด้วยฟอร์มที่แบบปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะ
ก็นั่นแหละพี่ด้วยด้วยวงด้วยมุมที่เราเลือกเข้ามาด้วยที่เราไปตีรับ
อ่า
fight อะไรทุกอย่างมันมันดูมันดู
อืม
perfect มันคือเหมือนแบบ
ใช่ใช่
เหมือนแบบสไตเหมือนสไตล์ตามสไตล์ที่เราเล่นจริงๆอะไรเงี้ย
อ่าได้กลับมาเป็น
ช่วง
FaZe Clan
ใช่ใช่เพราะช่วงช่วงแรกๆมันเหมือนแบบ เมาหมัดอะ
เอออ่าผมผมเห็นอยู่
เมาหมัดคือ
วันแรก
คือแบบคือแบบเราเราเราเล่นในซีเราเล่นในต้องพูดอย่างนี้พี่เราเล่นในซีมาเรา
วันแรกอะพี่
อ่า
คิดว่าเราก็แข็งอะ
อ่า
เราก็เราก็เข้าได้ทุกวงเหมือนกันน่ะ
อืม
เออแต่พอแต่พอฟาร์มฟาร์มอยู่แม่งรถขับผ่านเข้าวงไปเงี้ยเอ้ย
ต่อหน้าต่อตา
มึงใครวะเนี่ยเพิ่งลงถึงฟาร์มเนี่ยกูเพิ่ง
เออ
วง
ฟาร์มเนี่ย
วงอัพปุ๊บ
วงคือวงคือคือ
ฟิวฟิวฟิว
เออ
วงหนึ่งอ่ะพี่
เออ
วงหนึ่งอ่ะคือเราไม่เคยเห็นในซีแน่นอนหรือว่าใน
เออ อ่า
World ก่อนก่อนหน้านี้ก็ไม่มีแต่คราวนี้มาเนี่ยคือแบบคือยืนฟาร์มอยู่แต่รถขับผ่านหน้าไปตีนึงอ่ะแบบ
อ่า ทำอะไรไม่ได้
วงขึ้นอ่ะก็เราเพิ่งถึงเมืองอ่ะเขามาแล้วอ่ะพี่เออเขาขับไปงั้นอ่ะ
อืม เอ อ
ก็แบบ
คือต้องบอกเลยว่าเราเราเรายังช็อก timing อยู่
ใช่เพราะว่าเพราะว่าจาก
ในในตอนแรกอ่า
timing อย่าง timing กลุ่มแรกที่เล่นเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เร็วขนาดนั้นไงแต่พอแต่พอมากลุ่มเราอ่ะแบบพอพอถึงตอนที่มิราม่าในรอบกรุ๊ปอ่ะ
อ่าอ่า อืม
เกมผมจำไม่ได้ว่าเกมเกมเกมห้าหรือว่าเกม
วันสุดท้าย ไม่ไม่วันสุดท้าย group stage รอบสุดท้ายเกมที่ห้า
เออเกมที่ห้า
อืม
ใช่
คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนแบบว่าเมืองอ่ะเขาอิมปาล่าแต่ว่าบ้านมันจะมีบ้านบ้านเศรษฐีที่อยู่ตรงยาวๆแล้วคือตอนนั้นเหมือนจะเป็นวงอะไรวงสามหรือวงสี่
อ่า อ่า
วงสองสองสอง up สาม
วงสองเหรอ สอง up สามอ่ะพี่พี่คิดดูว่า
อืม
เอ้ยสอง up สามหรือไม่ก็หนึ่งเนี่ย up มาสองนี่แหละแต่บ้านเรา
อ่า
ไม่
กลางวง
แต่ว่าแต่ว่าช่วงช่วงต้นเกมเอาเป็นว่า
ไม่ไม่ไม่ ใช่
ใช่ครับใช่
ช่วงช่วงต้นเกม
พี่พี่เห็นรถประมาณยี่สิบคันอะที่ขับ move แบบ
<laughs>
คือในจอของผมอะมันเห็นอย่างนั้นจริงๆพี่คือพี่ไม่ไม่รู้จะเลือกยิงใครอะ
เออ ช็อกไหมช็อกไหมตอนนั้นตอนนั้น
แล้วพี่รู้ไหม
ช็อก
ช็อกไหม
feel ในเกมตอนนั้นอะ
ช็อก
เออ
ผมอะคนอยู่ในบ้านบ้านเป็นหลุมไม่ค่อยเห็นเลยหรอกแต่ผมอะผมเป็น
อ่า
scout ใช่ไหมล่ะ
อ่า
พอวง up ปุ๊บอะผมก็จะขับไป scout เช็คพื้นที่ไง
อ่า
ผมก็ขับออกไปแล้วผมมันเป็นรถตู้ตอนนั้นอะ
อ่า
ผมรู้แล้วว่า คนมันจะแห่เว้ยผมมันไม่ขับไปจอดหรือเซ็ตรถผมกะว่าจอดตรงเนี้ยรถมาปุ๊บผมโดดขึ้นแล้วไปเลย
อ่า
แล้วแล้วพี่พี่
อืม
รถพี่ภาพในหัวนะแม่งขับรถชนกันแบบ ชนกันทุกคนอะไอ้นั่นรถกิ้งแล้วผมก็จอดยิงอะแล้วแบบ
<laughs>
ใจก็แบบเชี่ยจอดยิงอะไรคนแม่งมาหมดเลยผมก็ไปแล้วเหี้ย
เออ
คือภาพคือภาพที่คนที่อยู่ใน position เห็นคือ
เออ
คือเห็นรถไอแมนขับมาแค่
อ่า
ขับออกมาจากกลางวงอ่ะ
อ่า
แค่คันเดียวอ่ะแล้วเห็นอีกยี่สิบคันอ่ะขับเข้าวงสวนไปเออแบบโหอะไรวะน่ะเฮียแบบเป็น
เข้ามาตรงกลาง เออ คิดคิดว่ามีงานคอนเสิร์ต
คือคือใจอ่ะคือใจ
ไม่ แต่พี่ต้องเห็นมุมผมเว้ยถ้ากล้องจับมุมผมพี่เห็นเลยแม่งชนกันแบบเหมือนคนข้างอะพี่ชนกันแบบไม่รู้ไม่รู้ใครเป็นใครมันชนไอ้นั่นก็รถคว่ำ
เออ เออ
พี่เคย
รถระเบิดไอ้นี่ก็ชนกันโอ้โห
ถ้าพี่เคยดูหนังแบบพวกแข่งรถอ่ะแบบรถชนแบบความระเบิดตูมบ้ามคนแบบ
อ่า เออคือตรงนั้นเลยคือตีนั้นเลย
โอ้โห
โอ้โหทางซ้ายุ
ส ด
ทางซ้ายแข่งรถทางขวาชิงมันที่ไอ้นี่ก็ขับปาสโมกเข้าปั๊มยิงกันโอ้
อ่า อ่าแล้วหลังหลังหลังจากจบ
ๆตะหลุด
group stage แล้ว ยังยังเมาหมัดอยู่อะไรอยู่แต่กลับมาได้ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นเป็นการจับ timing ได้เลยไหมตอนตอน
ก็
Survival Stage เกมวันวันสุดท้ายดิผมใช้คำว่าวันสุดท้าย
ก็คือเราก็คิดแล้วว่าเราเราจะต้องเปลี่ยน timing แต่พอเราพอพอไปผ่านรอบ group stage ไปแล้วไปลองเล่นที่มันเหมือนแบบ มันมันยังทำได้ไม่ดีก็เหมือนแบบพอเราแก้เรื่องนี้ได้ปุ๊บมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาใหม่ภายในทีมขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาเราก็ปรับปรับปรับแก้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 อะไรเงี้ยพี่
อืม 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 อา
เอาป่ ระมาณนั้นครับ
ความพร้อมความพร้อมของคุณประมาณเท่าไหร่ ในแง่ของผู้เล่นเลย อ่า
สำหรับผมนะครับ ประมาณ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
ส่วนที่เหลือเอาไว้ปรับตามหน้างานกับข้อมูลที่ต้องได้มาใหม่ๆครับ
อ่าแล้วของโค้ชกับข้อมูลอะไรต่าง
ข้อมูลตอนนี้มันมันก็มันยังไม่ไม่ชัดเจนนะพี่ คนกำลังงัดเมืองกำลังแบบลอง
ๆอ่า
timing อะไรเงี้ยคือยังตีกันนัวอยู่
อ่า
แล้วก็แล้วก็ final ในรอบ final นี้ก็เหมือนกับว่าพวกผมก็ต้องต้องงัดเมืองอีกแล้ว
อืม อีกแล้ว
ใช่อีกแล้วใช้คำว่าอีกแล้ว
<coughs> ไม่เคยหนีพ้นเรื่องนี้
อาจอาจจะสองแผนที่
อืม
อาจจะสองแผนที่เลย
อ่า ซึ่งพวกคุณก็น่าจะชินละ แต่อยู่ที่ว่าจะทำได้ออกมาดีหรือเปล่า
ก็ ใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วมีมีมีเรื่องอะไรที่ที่กังวลอีกไหมสำหรับรอบนี้
อยู่ ก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องงัดเมืองเนี่ยแหละพี่ เพราะว่าเขาก็ระดับโลกกันทุกคนนะเนอะทุกทีมเขาก็มี
อืม อ่า อ่า
skill play อะไรพวกนั้นเราก็ต้องปรับตามเพื่อ เรียกเรียกความมั่นใจเดี๋ยวเรียกความมั่นใจให้กับทีมเนี่ย
อ่า
ใช่คือตอนนี้ถ้าทีมมีความมั่นใจผมว่าทีมไหนทีมไหนก็ได้
โอเค แล้วตั้งเป้าไว้ ยังไงทัวร์นี้
ในรอบในรอบ final นี้ก็อยากอยากได้นะพี่ถ้าถ้าที่ตั้งเป้าไว้ก็คือ top สาม
สอบสาม
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าจบมาแล้วเรา จบที่เท่าไหร่ก็ช่างมันถ้าเต็มที่แล้ว
แต่คือเป้าเราคือที่สาม
ใช่เป้าเป้าเราคือ top สามอยาก
อืมโอเค
top สาม
โอเค นะอันนี้ก็คืออยู่ใน
ใช่ครับ
<coughs> ช่วงก่อน ช่วงก่อนเริ่ม
ครับ
นะครับผม ฝากไปถึงแฟนๆหน่อยดีกว่า เออ เพราะตอนนี้คุณเหลือทีมไทยทีมเดียวแล้ว ทุกแพลตฟอร์ม ผมย้ำว่าทุกแพลตฟอร์ม
อืม แพลตฟอร์ม
<laughs> มารวมที่คุณตอนนี้
ก็คือ
<laughs> ไม่คือไม่ใช่รวมที่ FaZe Clan นะ หลักๆรวมที่คุณก่อน แล้วถ้าเกิดคุณเล่นดีเนี่ย เดี๋ยวค่อยกระจายไปที่อื่น
ก็ก็คือบอกแล้วว่าอย่าเอาความเหงามาลงที่ผมแต่ก็ไม่ไม่ช่วยอะไรเหมือนเดิม
อ่า
คือคือไม่ว่าจะแข่งรอบไหนก็ช่างก็จะเห็นชื่อผมหรือไม่ก็คนด่าผม
เออ อ่า
อ่าซึ่งซึ่งคนที่ด่าผมช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วเพราะว่า
อืม
performance ผมก็มีโชว์โชว์อยู่
อ่า แต่แต่อันนี้ในในในมุมของผมนะ ในที่เป็นเป็นเป็นพิธีกรก็ดีเป็นคนดูก็ดีอยากจะบอกว่า อ่าในในฐานะที่ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไรก็แล้ว แต่แต่แต่พอมาเป็นระดับโลกแล้ว แล้วณตอนนี้นะ ถ้า ไม่รู้ว่าจะพิมพ์อะไรอะไรเงี้ย support ดีกว่า อย่างน้อยๆ ก็ยังเป็นตัวแทนจากไทยเป็นสี่คนห้าคนจากไทยเป็นทีมเดียวจากไทยที่มางัดกับเสือสิงห์กระทิงแรดอย่างที่น้องๆบอก ผมว่าเก็บ เขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์ดีๆปล่อยเออเก็บคอมเมนต์ที่ไม่ดีเนี่ยเก็บไว้ส่วนคอมเมนต์ดีๆเนี่ยปล่อยออกมา ผมว่าอย่างนั้นน่ะน่าจะช่วยได้เยอะกว่าเนาะอันนี้ก็เป็น FaZe Clan นะครับผมก่อนที่จะลงไปทำการแข่งขันลุยชิงแชมป์โลกประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อะไรอีก หรือว่าจะพาน้องๆไปทำอะไรอีก หรือว่าไปติดตามน้องๆทำอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันได้ที่เพจ พับจี Mobile กันเลยครับผม
Time to get in the zone.
Yeah, yeah, I said the hunt is on. Time to make it happen, time to get in the zone. Time to get in the zone.